นี้ ก็คงจะได้ใจเธอ บอกใจ ฉันไว้เสมอ ต้องทำได้
ยังจำได้หรือเปล่านะคะ3หนุ่มรุกกี้บีบีค่ะแต่ก่อนสมาชิก3คนนะคะก็คือเอี๊ยงอาร์มป๊อปตอนนี้ค่ะเราอาจจะเห็นแค่เอี๊ยงสิทธาที่ยังคงมีงานในวงการบันเทิงอยู่นะคะ ส่วนหนึ่งเพราะมีความฝันชัดเจนว่าอยากจะเป็นนักแสดงแต่ไม่เคยลืมว่าแจ้งเกิดในวงการได้เพราะมาจากการเป็นศิลปินค่ะ เอี๊ยงเผยความในใจว่าในช่วงที่ตนเองเป็นศิลปินตอนนั้นดีใจมากที่ทางผู้ใหญ่ให้โอกาสเพราะเชื่อว่าหลายคนฝันที่จะอยากมายืนในจุดที่ตนเองได้ยืนแต่ความฝันมีแค่ไปทำงานซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงให้ดีที่สุดไม่ได้มีการวาดฝันเรื่องโกอินเตอร์ไปที่เกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าจีนนะคะเพราะศิลปินยุคนั้นคิดว่าก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่มีศิลปินไทยคนไหนเคยทำได้ก็เลยไม่มีต้นแบบให้เดินตามรอยนั่นเองค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากหรือไม่อยากนะฮะคือ มันไม่มีใครให้ดูเป็นตัวอย่าง หรือว่ายังไม่มีใครที่แบบว่า ทะลุออกไปเป็น international ตรงนั้นนะฮะเราก็ยังอาจจะนึกแค่ว่าเฮ้ยเราร้องเพลงของเราให้ดีแค่นี้ก็พอ จริงๆนะจริงๆนะจริงๆส่วนตัวเองนะเอียงอ่ะมีประสบการณ์ไปเรียนแลกเปลี่ยนมาปีหนึ่งแค่แลกเปลี่ยนนะยังไม่ต้องไปมีภาระหน้าที่อะไรแค่ไปเรียนอย่างเดียวอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นเรื่องที่ ยากสำหรับเด็กคนหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยผมว่าน้องยอดอย่างที่เขาไปเดบิวต์ที่เกาหลีว่ามันเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากครับแต่ผมเชื่อว่าเด็กไทยอะเก่ง แล้วผมว่าถ้าทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็ตัวเองเรียกว่ามีความฝันอยู่แล้วเนี่ยมันไปถึงอยู่แล้วครับ
สำหรับหนุ่มเอี๊ยงตอนนี้ก็เอาจริงกับการเป็นนักแสดงมากๆนะคะจะบทไหนจะเป็นพระเอกหรือเปล่าไม่เกี่ยงค่ะขอแค่บทนั้นน่ะท้าทายตัวเองก็ตอบรับทันทีอย่างต้นปีนี้นะคะมีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่2เรื่องได้ดูแน่ๆล่ะค่ะปีนี้ส่วนผลงานเพลงเจ้าตัวบอกว่าก็คงเป็นไปได้ยากนะคะเพราะคิวงานตอนนี้ก็แน่นพอแล้วค่ะ